เซอร์จิมเรดคลิฟครับโยนระเบิดกลางโรงละครแห่งความฝันครับสับเละแอนโทนีคาเซมิโร่โอนาน่าฮอยลุนและซานโช่นะครับว่าเล่นแม่งไม่ได้คุ้มค่าเหนื่อยมันเลยครับ กลายเป็นประเด็นเดือดเลยนะครับหลังจากที่สำนักข่าว บี บี ซี เองมีการเปิดเผยบทสัมภาษณ์ระหว่างตัวของเซอร์จิมเรดคลิฟกับทางแกรี่เนวิลครับอดีตแบ็คขวาของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผ่านทางรายการ Overlap ครับ โดยผู้ถือหุ้นร่วมของทางทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในแต่ละประเด็นครับที่รับรองว่าแฟนผีเองจะต้องอ้าปากค้างอึ้งกันไปตามๆกันครับอย่างเคสแรกในวันนี้ครับก็เป็นการสับเละห้าผู้เล่นที่บอกว่าเจ้าตัวนั้นมีการออกชื่อแบบชัดๆตรงๆตรงๆกันไปเลยครับโดยความเห็นของทางท่านประธานอินีออสเองบอกว่าคาซิมิโร่และแอนโทนีคือสองผู้เล่นที่ค่าตัวและค่าเหนื่อยนั้นมหาศาลโดยทางคาซิมิโร่นั้นรับค่าจ้างสูงสุดของทีมอยู่ที่ประมาณ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับส่วนทางแอนโทนีเองก็รับเพิ่มขึ้นจากเดิมหลังจากที่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมถึงห้าเท่านะครับซึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ว่าทั้งคู่ก็คือคนที่เซอร์จิมนั้นมองว่าเล่นไม่คุ้มค่าครับ ส่วนเซตต่อมาครับก็คือตัวขององเดรโอนาน่าและลาสมุสฮอยลุนครับซึ่งทั้งคู่เองก็ต่างมีค่าตัวที่แพงระยับเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าทำผลงานได้ไม่เป็นที่น่าประทับใจเลยครับโดยตัวของโอนาน่าเองก็มักจะทำผิดพลาดครับขณะที่ฮอยลุนเองก็ตีนบอร์ดผลิตสกอร์ไม่ได้นะครับและคนสุดท้ายก็คือทางด้านของเจดอนซานโชครับก็เป็นอีกคนที่ย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัวมหาศาลเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แถมถึงแม้ว่าตัวนั้นจะอยู่ที่เชลซีนะครับแต่ทีมเองก็ยังต้องช่วยจ่ายค่าเหนื่อยให้ครึ่งหนึ่งครับนั่นหมายความว่าการจ่ายเงินราว สิบเจ็ด ล้านปอนด์เพื่อเป็นการเอาตัวเขานั้นกลับมาเล่นที่แมนยูในช่วงซัมเมอร์ครับแต่อย่างไรก็ตามครับเซอร์จิมเองก็ทิ้งท้ายไว้นะครับว่าในสายตาของเขาคนที่เล่นได้คุ้มค่าค่าเหนื่อยและค่าจ้างที่สุดณเวลานี้ก็คือกัปตันบรูโน่ แฟร์นันเดสครับ แล้วเพื่อนๆเลยครับมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับบทสัมภาษณ์นี้ของท่านเซอร์จิมเรดคลิฟคิดว่ามันเกินไปหรือเปล่าที่ออกมาจวกกันเละขนาดนี้หรือว่าคิดว่าดีแล้วครับคนแบบนี้มันต้องเจอแบบนี้ซะบ้างครับลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ